สวัสดีครับ ทีนี้มาดูวิธีเปลี่ยนโมนะครับ ก็ขันน็อตเลยนะครับตอนนี้ ขันขึ้นให้สุดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปขวาง ทางลงของโมนะครับ โอ้น่าจะใช้น็อตตัวสั้นนะ
ยาวเกินนะ
อืม
เดี๋ยวห้าน็อตต่อสั้นก็เลย
โอเคพอเราถอดน็อตเสร็จก็เปิดเครื่องเลยนะครับ กดสยายออก เดี๋ยวทางตัดตรงนี้เลย
มันตัดตัดลงเลยก็ได้มันตอดยาก
แล้วก็ปรับเซนเซอร์ตัวนี้ลงก่อนนะครับเซนเซอร์ตัวด้านล่างนะครับ ปรับเซนเซอร์ลงให้สุดนะครับ
ได้
โอเคกดอันนี้อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนโอเค
มันจะแข้งไอ้ยึดโบขั้นนอดไว้
อืม ต้องค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ
มันจะมีตัวตั้งนะมันจะมีตัวตัวตั้ง
นี่มันจะมีตัวตั้งตัวนี้อยู่นะครับเราก็ขันน็อตตั้งได้นะครับตัวนี้
ในชิดไอ้ห้าง
เออให้ชิดได้เลย
มันได้
นะครับ เออ เหมือนกันกับเคร่งนะ
ไม่ ต้องไว้เน้น เย็บสายขวา
อ๋อ แต่ก็ยัดตรงนี้นะ
นี่ มันเน้นกันในนวดผมตั้งไว้
ตอนกลางๆมันก็ต้องเข้า มันความนวลนะครับ
อันเละๆอันนี้
อืม ต้องขยับซ้ายขวานะครับซ้ายขวาขึ้น
ถ้าถ้าตัวนี้ที่เน้นคือขยับซ้ายซ้ายขวา
อืม เออขึ้นมาแล้ว แล้วก็โมตัวใหม่ที่เราจะใส่ตอนนี้เป็นโมสี่นิ้วนะครับเราต้องเรียงตาม เบอร์นะครับหนึ่งถึงสองเออหนึ่งถึงแปดนะครับ
หนึ่ง หนึ่งถึงแปด
อันนี้อันที่หนึ่งไม่ใช่ อันนี้นะครับ เราต้องตั้งตัวนี้ให้ชิดนะครับ
ถ้าห่างเกินมันจะยุเยะได้
ก็ เออใส่ไปแล้วหนึ่งชิ้น เราจะมาร์กอันที่หนึ่งไว้ให้นะให้ตรงนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า เหมือนถ้ามันไม่เรียบเราต้องปรับตัวนี้ให้ให้เข้าสุดนะครับ หรือถ้ามันใส่ไม่เข้าก็ขยายออกนิดนึง ขยายนี้ออกนิดนึง ใส่แล้วให้มันเรียบนะครับให้มันเรียบ
จะได้มีช่องว่างนิดหน่อย
อ่า โอเค อันนี้เป็นอันเสร็จแล้วก็เราก็เปิดเครื่องขึ้นมา แล้วก็ใส่น็อตได้เลย ล็อกน็อตก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาพอตึงมือ นะครับ คิดกี่นาทีนะ
เจ็ดเจ็ดแปดนาที
ล็อกพอล็อกพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก หน้าที่มันแค่ล็อกไม่ให้ตัวนี้หลุดออกมานะครับ โอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับโมสำหรับวิธีเปลี่ยนโมนะครับ ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวอื่นให้ดูอีกนะครับ